เอาตีนไปเตะขี้หิน
อ่า
อ้า
มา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 
โธ่เจ้าว่าเจ้าเก่งปานนั้นบ่เจ้
เตะผู้บาดพักเลย
ตะข่อยนี่หน่อยๆ
ขอเป็นเจ้าในเด้อหมดนี่
ไป
บ่ได้
เสียบางหัน ได้ขึ้นไปโอ้หมอก็ได้เสียให้คุณพระเต็มๆบางหันล่ะ
บ่ได้เป็นโดนนะเอาฟังเด้อ
มักตะแคงแข้งตะแคง
เขย่าบ่คือเจ้เด้อเจ้เพิ่นเขย่าดีข้อยเขย่ามั่วไปทั่วทิศทั่วแดน
แข้งแป้ง
จักสิออกอิหยัง
ออกหกออกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แข้งแป้ง คุณพระนี่มาตาแรกสิบ่653บ่ว่าหนึ่งสองสาม หกสาม หกสามนะ
อันนี้63 สามใบ
สามใบ
อันนี้35
สามห้า
สามใบ
สามใบ
เต็งต่ำ
เต็งต่ำ เอาตัวเต็งต่ำนี่
ยังละ
อย่างละหาเอาเต็งต่ำมาเต็งหก
อืม
สามบ่เอานะ เอาพูดนะ653 653ครึ่งครึ่งกับ456
อืม
ตัวอย่าง
โอเค
แค่นั้นจบ
653 เปิดดูดิ
ชม
บอกเขาสิเอากลับขึ้นมาหรอกอยู่ที่เดิมมันนะ
หึ
เอามาอยู่ในเด่น
สรุป
ในเด่น
อยู่บอนเก่า
กินสองคนนี่
อ่ะเปิด
จะได้หลาย
642 642 653 653
เจบ่ได้ต่ำเด้ ก็ได้หก
653 42บ่ถึกจักตัวได้ตัวนี้
บ่ถึงเรียกโต
ตัวต้นตัวต้นนี่กิน
เดี๋ยว
ก็ได้แต่เต็งหก
อันนี้ก็กิน เนี่ยเจรับผิดชอบไปเลย
อืม
อันนี้กินได้แต่ตัวนี้นะเดี๋ยวค่อยสินับให้ตัวนี้ หนึ่งสอง สามสี่ห้า5,000
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า10,000พอดีเจ๊เจ้าเสีย10,000 20,000รวมทุน
เอาไป โอ้
ยักษ์ที่แรกเด้เพิ่นยักษ์ที่แรก
เสียหกข่อยดิเครื่องเครื่องอ่ะคุณพระ653ครึ่ง456ครึ่ง
เอาของแก 10 ใบ
เออ
ก็เป็นหาใบ
เดี๋ยวค่อยสินับให้เท่าไหร่บ้างหันเนี่ยเดี๋ยวค่อยนับ
อ๋อ อันเต็ง10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทั้งเบิด10,000 10,000กับสี่ห้าหก5,000
อืม
คันอย่างละครึ่ง สี่หก5,000เจ๊เจ้าเสีย5,000เป็น10,000สี่ห้าหก
เอาไป
แล้วก็เต็งหกนี่ 5,000
เต็งหกมาแล้ว
ห่วยมาซะ
เต็งหก5,000ได้หมื่นหนึ่ง
เออที่แรกเต็งหก 5,000 ข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ 10,000
เอาไป
อ่า
ห่วย
เบิด
คุณมาบอกว่าตะกี้
ไม่ใหญ่เจ้นี่แหมว่ากัน
เอาฟัง
คุณพระเรามักดกดากดกก้นแข้งซ้ายแข้งขวาอยู่ อ๋อนี่อีกบาทกันนะ หก ปุ๊ หกอะไรวะ6 4 2 6 5เต็งห้าเต็งหกมันก็นะ
632หรือ63เอี่ยววะ
เอา
อันนี้สักใบ
ห้าใบ
ห้าใบ
ห้าใบจับไปเลยเจ๊เจ้า
ห้าใบ
คักก็เตะปูนบุญดิ
ข้าก็ตีพูดอีกสิติ6 3เอี่ยว นี่ก็3เอี่ยว6เอี่ยว
ใช้หกเอียวเจ้านั่น
นี่ ก็จะมาใส่6เอี่ยว
เอาเลย
ไป
อ่ะ
เอาแต่แม่
นิ่งยังเอาวะ
บ่เอาแล้วกับเพิ่นเหรียญน้ำข่อย
เอาชม
แม่เจ๊
กินแล้วอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยังอยู่ติ
นี่ดิ
มื้อนี่เอามาใส่ เสียหกเลย
เสียหกนี่ของเรา
เอาตัวใดเอาแต่ตัวนี้บ่
แต่ตัวนั้นแหละ
โอเค
ได้เด่นเด้อ
กับหกเอียวไหม เออมา4 5 6
ได้เด่นเด้อ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แม่นตัวนั้นของข่อยตัวนั้นของข่อย
หกสามบ่เอาบ่ เจ๊อยู่คือเก่าบ่
ดูคือก่อน
เอาละหาเอียวๆกินเบิด
ไม่ได้นะเจ๊ ก็ได้แต่เต็งห้านะจ๊ะ
ว่าจะมีเอี่ยว
เต็งห้า5,000
5,000นะเจ๊
โอ้
แม่นเนาะ เอี่ยว บ้านมีเอี่ยวอยู่
มันเป็นหกดาบ
ซองอีกซองอีก
ซองหยัง
ซองกินแล้วอยู่ดูพุ่น
เอาฟัง
เอา
อาทิตย์
ห้า ตอนน้ำมันขึ้นหกหกยังวะ หกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อืม เต็งสอง
อ่าละพญาสายันเริ่มคิดหนักแล้ว
เต็งสอง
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 เต็งสองนี่เอามาเต็งห้าเต็งหกเอามาเต็งโอ้เต็งหกบ่เอาแค่นั้น
อ่ะนิ่งยังนิ่งยัง
สอง
คันนิ่งแล้วก็ เฉลย
เจลงมันบ่ ปึ๊บปึ๊บเอามันเสียหก
ตัวใดเอาตัวใด
ลอกลอกลอกนอก
นี่ของเรา
อันนี้ของข่อย
นี่ของข่อยนี่เราไปใส่เสียหก
อืมโอเค
4 5 6
รู้เรื่อง
แค่นั้นแค่นั้น
อ่ะเปิด
เสียหก แต่ เอามาใส่ตามสามเบิด นี่
เนี่ย
สามตาม
อย่าไปเสียหกก็จะไปใส่ต่ำสาม
เอาไม่เอา สี่ห้าหกมาใส่เอี่ยวตามไปเลยเดี๋ยว
เอี่ยวต่ำเอามาใส่หกสูง
บ่ยอมอีก
เดี๋ยวสรุปแล้วเอาแต่ทางนี้มันบ่
เออตัวนี้
เออข่อยเอาตัว
ทางนี้บ่ได้เอากันบ่
บ่
โอเค ตอนนี้มันอยู่อย่างก่อน
ข่อยใส่ตามเดียวแล้วไปใส่เสียงหกเขาติ
บ่เพิ่นเอาเนี่ยเอามาเสียหกเพิ่นเอาไปใส่ตำเอียวตำเอียวมาข่อยเอามาใส่หกสูง
เปิด ตอนนี้อยู่หกสูง
อ้าว
แม่นละเจ้
อยู่หกสูงเนาะ
แม่น
เออ
นี่กินเนาะกิน
ไป
จักไว้
เต็งห้า
ไปหาของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ 4,000ของไป
แม่น
นะของฉันนี่แหละ
4,000
หนึ่งสองสามสี่ไป
อืม
เต็งห้า
เต็งหาของฉันนี่แหละ สองใบห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
ของเจ้าบ่เจ้
อืม เดี๋ยวก็ใส่หกหาเต็งหาจะเต็งสองข่อยไปใส่เต็งหา
หนึ่งสอง สามสี่ห้าไป
เต็งหาของข่อย
เต็งหก
เต็งหกของเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าไปหก หกสูง
เต็งหกสองก้อน
เออสองก้อน หนึ่งสองสามสี่ห้าไปหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด 8,000หกสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 สิบสอง
เจ๊เจ้าบ่มีเต็ง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกไป
ก็เต็งหาเด็กข่อยเต็ง
บ่แม่นเต็งหานะเดี๋ยว
หกสูงไป หกห้า
อันนี้
หกหาของข่อย
สองพัน
หกหาของข่อย
หนึ่งสองสามสี่
เจ๊เจ้าบ่ได้เต็ง เจ้ายักแต่เต็งสองข่อยซื้อข่อยลงหากับหก
ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบไปหกห้าไป
ข่อยลงหากับหกข่อยเล่นหกหาหกสองข่อยลงหากับหกแต่ข่อยบ่ได้ตด บัดนี้สองข่อยอีกัน
ห้องไผเนี่ย
เดี๋ยวของข่อย
นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามบ่มีติ๊งติ๊ง
บัดนี้มันเหลืออยู่4,000ข่อยเลยไปเต็งสองเพราะว่าข่อยเล่นหาหกสอง
จ่ายค่ายังนี่
หกห้าบ่มีแม่นบ่
หกหา
หกหาของเพิ่น
ให้ก่อกล้องนะให้ก่อกล้องนะ
หกหาของเพิ่นสองใบนั่น
ธรรมศาสตร์ก็เอาไป10,000
เอามาไหมผาน่ะเจ้าไปเซ็นน่ะ
เต็งหา
เต็งห้า
เพราะว่าของข่อย
บัดนี้มาเสียหกข่อยจักใบคุณพระ
หนึ่งสองสามสี่ห้าใบ
เพิ่นไปใส่จำเอียว
ห้าใบ
แปดไป
แปดใบสิ
แปดใบ
เอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
นี่
แยกกันแล้วยัง
แค่นั้นจบ ต้องยั่งวะ
หายังวะห้าสอง
คุณพระนี่พยายามให้มันเป็นสามเนาะ
ห้าสอง อืม โอ้มีแต่หามาจ้ะ ห้าสองเอาทุกใบเอาไปเต็งหาไว้เด้อ
อันนี้เต็งต่ำเด้อ
เต็งหา
เต็งหาอีหยัง
นี่เต็งหาเบิดนี่
อ๋อไม่ใช่เต็งหา
อืม
เดี๋ยว
ห้าสองเอียว อืม บัตรบ่ นี่คือเต็งหา
ตัวนี้เลย
เต็งหาเบิด
โอเค
เต็งห้าบ่
อืม
นี่ นี่นี่
อืม
เต็งห้าโอเค
เดี๋ยวเด้อ
เอาวะพยายัน
เอาเดี๋ยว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  เต็งห้าเอามาใส่หก
อืม
ซุ่มโต๊ดนั่นเด้เจ๊
เอาใช่ไหม
จดเอาไหม
หาสองหาเอียว
นี่อยู่ใส่
อ๋อ
หาต่ำ
เอา ซุ่มเต็งซุ่มโต๊ดนั่นใส่ผ้าปากเลย
โอเคอ่ะ
จะเอาไปเต็งยัง
ตอนนี้ยุเต็ง
ข่อยเอามาเต็งหก
เต็งหก
เจ้าย่างของข่อยไปใส่หาทั้งเบิดสามก้อนของข่อยเด้
ตอนนี้เต็งหกผ้าปากตอนนี้ยุเต็งหกผ้าปาก
ย่างละหาเนาะ
อย่างละหาของข่อยสามก้อนเจ้ามาเต็งหา
ย่างละหา
เต็งหกผ้าปากเอาเปิด
เอาลูกใส่หาขึ้น
ตอนนี้ยุเต็งหาผ้าปากกันมา
บ่เอามาพี่ซะเอามากลางหาสองให้มันเด็ด
กาหาสองผ้าปากเอาเปิด
แล้วแต่ให้เราลด
นี่
เรียบร้อย622
เราเต็งหกกลางหาสอง
เอากาหาสองเอาไป กินได้
เอา
เอาหก
จ่ายเต็งหก
15 15คูณสอง
หนึ่งสอง สามเอ้าสองดอกสาม
สองดอกเนาะ
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15โอ้ ดอกเดียวก็บ่ไหลหนึ่งสองสาม
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ก็ได้แล้ว
12 13 14 15เอาไป
อีกหนึ่งดอก
หนึ่งสองสามดอกละ5,000
เอาพอมันใส่หกเวิร์ดแหมมันหกสองหน่วยแหม
จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
จะไปดอกหนึ่งเดี๋ยวข่อยเอามา ยังแต่ดอก
ก็มาอีกแม่ดอกหนึ่ง
ยังดอกเดียว
มาแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
12 13 14 15ไป
อืม
สองดอก
สองดอกเนาะ ไปพ่อใหญ่
ครบยัง
อันแดง5,000มีบ่บ่มีไปเดี๋ยวไป
ฟัง
กันว่าเพิ่นเงยหน้าขึ้นมันสิเป็นสามเพราะว่าสามบ่มามันหกหกสองบ่
อ่ะหกสองนี่ โอ้ หก หกหกสอง
ห้าสาม สี่สามสี่หก
หกหกสอง เจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าสามเลยนี่
ห้าสามสามใบ
สามใบ อันนี้ไปเต็งหก
ตัวไหนเนี่ย
นี่กับนี่ อันนี้สองใบ
หากับสามแม่นบ่หากับสามไปเต็งหกโอเค ตัวอยู่คือเก่าเนาะ อ่ะ
อันตัวเต็งหกเอาไปเต็งสาม
อืม
ม้วนหกสูง
เจ้าเต็งหาดิ
ข่อยก็เต็งหากับสามเจ้ามาใส่หกก็ลงไปใส่สาม
โอ้ เดี๋ยวเขาเที่ยงว่าข่อยสิบอก
อืม
ซุ่มนี่ทั้งหมดนี่ ห้า ห้าสาม เอาผ้าปาก
โอเค
ผ้าปาก
เต็ง
ตัวเนี่ยผ้าปากเนาะตัวเต็งเต็งสามไปเปิดชม
เอาอีกเด้
ผ้าปากเต็งสาม
เสีย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ยถ้าว่าตำเอียวสวะ
อันนี้ผ้าปากนะ ในเต็งสามนะ
สมองเอาขึ้นมาเสีย 5,000
เต็งสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
43ก็สองใบ
หนึ่งสอง
43สองใบ
สามสี่
โอ้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม อืมอืม
เดี๋ยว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 เจ้าจะเอาไปใส่ไปท่านในใจอยู่
เอาเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า10,000ไปพันเดียวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ10,000
10,000
เต็งสาม11,000
อือหือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่20,000เป็น30,000
มันเป็น 30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000กับ30,000เป็น60,000 ทั้งหมด60,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000หนึ่งสองสามสี่
60,000 ตอนน้ำจะมือนี่ 60,000ออกไปตอนน้ำเจว่าในไร 10,000
ตายตาย
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ 20,000
เสียหลายกูเปิด
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 30,000
ให้เงินมา
30,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ว่าได้เสียนอยู่เด้นี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ50,000
40,000 50,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ60,000
เจ๊ เต็งสาม
มา เลขสาม5,000
5,000แล้วก็43อีกสองใบ
เอา
แล้วเล่น3 4 5ไป
เอาไป
เยอะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบโอ้ยเคยมันจะถือวัน
นี่ เอ้ยแซ่บ แซ่บ
อ่ะฟัง
แจ๊ะแจ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมักแห้งได้บาทนี่สี่นี่
บ่เต็มบ่มันบ่ออก
แจ๊ะแจ๊ะ เดี๋ยวสี่หยัง
ยังหาสีนำบ่
แม่นบ่ล่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
แทงหน่อยมันบ่ขึ้น
สี่ห้า พอแล้วตัน เตะ
เอายังไว้บัด
หกสี่เอียวสวรรค์
5 4 2 5 2เอา
ว่า
เอายัง
อัน เอามาใส่สี่เอียวกับหกเอียวอย่างละครึ่งนะ52กับ42นะ
อันสองกับสี่สองมาใส่หยัง
เอามาใส่ หกเอียวกับสี่เอียว
อย่างละสี่ใบ
หาบ่มี สี่ก็เป็น11ไฮโลกันนะ11ไฮโล
11
เจ๊
นิ่งยังเจ๊
เบิดอ่ะ
เอาเด้อ
อันนี้ หาไอ้หกหกเอียวกับสี่เอียวมา
แมน
โอเคอ่ะชม
ชมชม
เฉลย
อันนี้ของข่อยเจ๊ว่าเอา
เสียงถูกเปิดเนาะ
เฉลย อ่า
นี่เห็นไหมเนี่ย
หกเอียวสี่เอียว
ว่าผมเสียเงินอีก
นี่จะไม่เป็น11
หกเอียว สี่เอียวกิน นี่กิน นี่กิน อันนี้จะพัน
11กับเว้ยจะปีนเป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้า 5,000เด้อ
เสียดายดิ 11น่ะนะนะนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป นี่สี่ใบเนาะ
ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบไป
ยังได้ติดน่วมอยู่เว้ยยังติดไปน่วมอยู่เว้ย
โอ้ ก็ลงแม่นแต่ว่า อ่ะฟัง
ก็น่า บ่พอใจมันต้องมาอยู่ทางนี้
ห้าสอง
เจ๊
กำลังหาติ
สิเป็น4 5 6นี่ล่ะ นี่ เอาบ่
เรียนคือกันเนาะ
เห็นคือกันไส ตำหา เมื่อกี้แค่แม่นปีนเป็น4ถึงงามเลย11เนาะ
อันนี้จะพัน
ย่างละหาเลย3หน่วย3ก่อนนะ
เอาหกมา
เอา6ไม่เอา5เหรอ
กันไว้ก่อนเอาไว้
อันเต็ง2เอามาเต็ง6คุณพระเต็ง2มาเต็ง6อัน4 2 5 2 4 2 5 2 2ต่ำเอามาใส่
เต็งสองไปเต็งหก ใส่อะไรเอ่ย
6สูงครึ่งหนึ่งกับ4 5 6
อ่ะโอเคสี่หกกับหกสูงยังนะครึ่ง
แมนยังละ6
โอเครู้เรื่องอันนี้เต็งหกเนาะ
เต็ง6
อ่ะอันนี้อยู่คือเก่า
อยู่คือเก่า
อ่ะเปิดเฉลยเจ๊เอาป่ะเจ๊
เปิดเบิ่งดิ
เอา4 5 6
เอาสิคนได้เรียนตัวนี้
เอาเล่นกระเด็น
เรียนเบิดนี่
แสดงว่าอยู่คือเก่าอ่ะเปิดใช่ เบิ่งดูพญาสายันผู้ใดสิมัน
มา อันฉันอยู่คือเก่าเต็ง2เอามาเต็งสูงสำบัด
เต็งสองไปเต็งสูง
แมน
เอาเปิดมันบ่เรียบร้อยพญาสายันโดน
โอ้ โหโหโห
อ่ะเบิ่งเด้อ
สองรอบ
อันนี้ นี่เด้อพญาสายันรอบแรก
มามามา
หนึ่งสองสามสี่ห้า5,000
ว่ากับแม่ทำเอ้ยจนเบิดกันเป็นล้าน
5,000
ได้แตหาสองกับสองต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นหมื่นห้าหมื่นห้า
กับเต็งสอง 10,000 นั่นแหละของข่อย 15,000ติ
ไม่หา
หมื่นห้า อันนี้กินนะ
ได้
เดี๋ยวเต็งห้าของไปนี่
ของข่อย
5,000หนึ่งสองสามสี่ห้าไป5,000
5,000
ตามสองหนึ่งสองสามสี่4,000เด้อพยายามจำไว้เด้อ4,000ของเจ้าต้องจ่าย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
อืม
4,000อันนี้ก็ 4,000เด้อเจ้าต้องจ่ายเด้อพยายาม
4,000 4,000 กลายเป็น 8,000 เป็นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นแปด
กินแปดตี
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มัน20,000พุ่นดิ
10,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป20,000ครบ
โอเค
8,000กับ24,000เป็น30,000
เอาใจเท่าละแผล
สะ
จ่ายที่ละเพจ่ายมา 24,000 ก่อน
อ่ะเอาใจตำสองซ้อนก็ได้ตำสอง
ต่ำสอง 4,000เป็น8,000
4,000
1 2 3 4 5 6 7 8
12,000 รวมทุนอ่ะ
12,000
12,000
8 9 10 11 12
เอออันนี้24,000รวมทุน
โอเค
1 2 3 4เอา4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 6 7 8 9 20
24,000 จ่ายมาเจ้ นี่จะกินเรา
อ่ะติงสอง 15,000
เต็ง 25,000 15,000 เป็น 30,000
15,000ได้ 30,000 รวมทุน
นั่นเห็นบ่
ป้าดโถ
เอาคืนมั่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เอาทุน
โอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5เอาไป จบ
จบ
อ่ะ
จบกระบวนการ
ฟัง
นี่ยังมีหาดติดไปน่วมหอย โอ้เจ๊กินก่อยคักแท้
โอ้ยจะข่อยจ่ายเนาะ หาซอง
มันหาสองเอียวแต่1
สามซอง
2 3 4 5 6 8 9 10
สามตำ
เขียน
เอา มันจะสีดีกว่าสอง กันไว้ยายไว้
6 2 6 3
หาซอง สี่ใบ สี่ใบเอาไปเอาไม่ได้
เออไว้หันละคอยสิเว้าดอก
บอกไปเลย
คุณพระเล่าอันนี้
อันนี้63
63ข่อย คุณพระ
นะ
นี่ของเพิ่นทั้งหมดนี่ เอา
โซนนี่เบิดเลยบ่
บ่อันนั้น63 ของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่บ่
แม่นนี่ก็ของข่อยเอามาใส่63 632กับเครื่องกับ6สูง
โอเคหกหกเนี่ยก็
632เครื่องหนึง6สูงเครื่องหนึงนี่
โอเครู้เรื่อง
เอาเจ๊ บ่ต้องจับดอกเว้าเอาโลด
ไปเรียน
ได้เด่นเด่นคือเก่าบ่
เอาหกลงมาเต็งหา
6เอาเต็งห้า
62จะไป
6 2 2ใบ
เอามาใส่เอามาพี่
เอาไปไหน
เอามาหาสองพี่
6 2ไปหา2เอา
เท่านี้แหละ ทิ้งทิ้ง
เต็ง
เอาแต่62มาเด้อ
เต็งห้าเอาใส่เต็งสาม
พอ 63 63ยังอยู่ที่เดิม
เร็วไปไหนคุณพระ
เดี๋ยวสรุปอยู่จังสี่ติ
อืม
แม่น
สรุปได้เล่นกันติเจ๊
เพิ่นละเล่นของเพิ่น
ตอนนี้อยู่จังสี่คือเก่าแม่นบ่
อยู่สิ
แม่น
เอาไป
อยู่สิ
เพิ่นเอาแตะ62เข้าไปใส่หันสองใบอันนั้นบ่เอาเด้อบ่เกี่ยวกับที่ว่าเอามา
อ๋อที่เจ้าเอามาอยู่63กับ6สูงเนี่ยเจ๊เอากลับขึ้นมาคือเก่าบ่
อืม
อยู่ได้เล่นขึ้น
อืม
เอาไปเปิด
บัดนี้เพิ่นเอาบัดนี้นอกจากไปยักแล้วเพิ่นเลยดึงไปเนี่ยนี่สองใบ
นี่ลงมาสองใบ
สองใบนี่บ่เกี่ยวแล้วเด้อบัดนี้บ่เอาข้อยเอาซ้ำซั่น
นั่นแหละ เจ้าจื้อกันเอาคอยรู้เรื่องแต่โซนนี้แหละ332
แค่นั้น
322
นานเห็นบ่
เต็งสาม
ตามสองหนึ่งสองสามสี่
สามสองคือเก่าล่ะ
4,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
อืม
เต็งสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000เนาะเจ๊เนาะ
เงินหนึ่งของค่อย
อืม
เอาของเจ้าบ่
เอ๊ะแม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค
ตามสามหนึ่งสองสามสี่ห้า5,000เนาะ
5,000
5,000ของไป
ของเราเบิดล่ะเดี๋ยวข่อยจังจ่าย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
จ่ายตามแผงคือกัน
12 13 14 15ไป
อืม
อันนี้2,000ของใคร
อืม
ของเจ๊บ่
พระจ่าย 15
ของข่อยเบิดนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
ข่อยจ่ายแต่เต็ง บ่มีเนาะข่อยบ่ได้เต็งหกไว้ อืมไป
632 อย่างละครึ่งกับหกสูง
หกสาม อันนี้สี่ใบอันนี้สี่ใบอันนี้สองใบ
เพิ่นเอาตัวนี้ อันนี้เจ้าไปก่อน
ข่อยเอา
ตัวนี้ฮะ
หาเอี้ยวกับ
หาเอี้ยวเท่าไหร่
52เจ้าเด้
เจ๊เจ้าลงเท่าไหร่
กับอีกตัวหนึงอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
อันนี้ อืม
ตัวนี้ตัวนี้เลย
อืม
อืม
อันนี้เจ้าลงจะไป
สี่ใบ
สี่ใบตัวนี้เท่าไหร่
สี่ใบ
สี่ใบ
อืม
ตัวนี้ห้าใบี่
ส ใบ
ห้าข่อยจ่ายห้ามัน
สี่สี่
ชี้ชี้จังไหนข่อยจ่ายห้า
ห้ากับห้านี่ค่ะ
เออ
เอาอะไรมา
อันนี้เท่าไหร่
สี่
สี่ อันนี้เท่าไหร่
สอง
สอง
อืม
อ่ะ ห้าหกเจ็ด เจ็ดกับสี่เป็น11
11
11 11เป็น15 15กับอีกสี่เป็น19
อืม
19
19,000 19,000อย่างละครึ่ง
19,000
อย่างละครึ่งก็ได้
เป็น 7กับ9เอ้ย8กับ 9เอ้ย
แปด หนักหกสูงเนาะ
8กับ
ได้แปดละ
เก่ากับเก่า
เก้ากับเก้าเออเก้ากับ
บ่
เก่า
เก้า
เก่า
ปกติมันหนักหกสูงอยู่แล้ว
อืม
19อันนี้ได้เก้าใบอันนี้ 10ใบ
เก้า
อืม
โอเค
ตีไป18,000
แล้วบัดนี้
18,000
ใจมันเปลี่ยนไหม
เอาเจ๊เจ้าจ่าย 18,000เขามากกว่าจังสิจ่ายอันนั้นเจ้า
เจ๊จะเจ๊
ลบลบไปดิ
ก็
หนึ่งสองสามสี่
18,000 เดี๋ยว 18,000หักตัวนี้ออกเลยก็ได้เนี่ย หักตัว
สามตำสองตำ
นี่ หักตัวนี้ไปตัวนี้สามใบเนาะ
ห้า
ได้
สี่
ห้า
ห้าใบ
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 อืม
ห้าใบได้20,000รวมทุนพญาสายันจ่ายมา2,000สก่อน
เออ จ่ายไป
จ่าย2,000สก่อน
บ่
จ่ายมาสองใบ
จ่าย2,000ไป เอาไหมเจ๊อันนั้นบานนี้เป็นสอง สองตำกับสองสามสองตำกี่ใบ
อันนี้ สี่ใบ
สี่ใบเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
จ่าย 12,000
12แล้วก็สองสาม
สองสาม
สองสาม
สองสาม 10,000ได้12,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
เออ เต็งสามได้ง่ายป่ะเต็งสาม
แล้ว เต็งสามค่อย
อ่ะโอเคเบิดละ
เต็งตัวเต็งของค่อยเอาไป